ขาวิชาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการจัดการโลจิสติกส์และดิจิทัลครับเรียนเชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่านนายกสภา ท่านอธิการบดี ท่านผู้บริหาร ท่านคณาจารย์ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมในนามของคณะบริหารธุรกิจและอุตสาหกรรมบริการ ซึ่งรับผิดชอบในหลักสูตรอนุปริญญา เทคโนโลยีและนวัตกรรมการจัดการโลจิสติกส์และดิจิทัล ขออนุญาตนำเสนอหลักสูตรแก่ทุกท่านนะครับ ถ้าทุกท่านพอที่จะทราบข่าวนะครับ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์และดิจิทัลจัดอยู่ในกลุ่มของ New S Curve ก็คือเป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายที่มีแนวโน้มที่จะเติบโตมากขึ้นในอนาคต เป็นอุตสาหกรรมที่เป็นที่คาดหวังของประเทศของเราในการที่จะนำพาเศรษฐกิจและสังคมของเราให้สามารถแข่งขันได้ในอนาคต แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีข้อมูลจากสสช.ที่บอกว่าโลจิสติกของบ้านเราเนี่ยจะมีต้นทุนโลจิสติกประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ซึ่งค่อนข้างสูง แต่ในขณะเดียวกันอัตราการเติบโตของธุรกิจโลจิสติกเนี่ยปีหนึ่งประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเรายังมีช่องว่างในการที่จะพัฒนาในเรื่องของการลดต้นทุนโลจิสติก แต่ในขณะเดียวกันอัตราของการทำงานเปิดกว้างมากขึ้น เพื่อให้ประเทศของเราเข้าไปสู่ศักยภาพของการแข่งขันได้ หลักสูตรของเราเป็นหลักสูตรโรงเรียนโรงงาน การที่เป็นหลักสูตรโรงเรียนโรงงานเนี่ยแทบจะพูดได้ว่าศาสตร์ทางด้านโลจิสติกเกี่ยวข้องกับทุกอุตสาหกรรม ถ้าเราแบ่งกิจกรรมทางด้านโลจิสติกอย่างน้อยๆออกเป็นสามช่วง เพื่อความเข้าใจง่ายๆในการที่เราจะเติมเต็มศักยภาพให้กับนักศึกษาของเรา ช่วงแรกผมขออนุญาตพูดถึง inbound logistics inbound logistics นั่นหมายความว่าถ้าเราอยู่ในอุตสาหกรรมประเภทใดประเภทหนึ่งก็ตามแต่ เราจะผลิตสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ขึ้นมา เราจะต้องมีปัจจัยการผลิตที่ส่งมอบโดยซัพพลายเออร์ต่างๆ inbound logistics ตรงนี้ต้นทุนโลจิสติกเนี่ยจะอยู่ในเรื่องของการขนส่ง จะอยู่ในเรื่องของ warehouse แล้วก็จะอยู่ในเรื่องของหลาย ๆ เรื่อง เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ศาสตร์ของโลจิสติกและวิชาชีพโลจิสติกตรงนี้สามารถที่จะ พัฒนาขึ้นโดยการลดต้นทุนและบริหารจัดการที่ดีเนี่ย ศาสตร์ที่ควรจะเติมเต็มลงไปเพื่อให้นักศึกษาของเราได้เรียนรู้เนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของ Warehouse Management System หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ Transportation Management System คือการขนส่งและการจัดการคลังสินค้า หรือศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวข้อง อันนี้ก็จะเป็นศาสตร์หลักๆ และในขณะเดียวกันเมื่อปัจจัยการผลิตเข้ามาสู่โรงงานของเราแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตนั้น เข้ามาสู่รายการผลิต อย่างไร ให้ประหยัดทรัพยากรที่สุด ให้ประหยัดเวลาที่สุด ศาสตร์ทางด้าน อี อาร์ พี Enterprise Resources Planning จะเข้ามาช่วย ในการบริหารจัดการ จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการลดต้นทุน จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และในขณะเดียวกัน ในช่วงที่สาม ซึ่ง เป็น outbound logistics นั่นหมายความว่าผลิตภัณฑ์หรือบริการของแต่ละอุตสาหกรรมที่ผลิตขึ้นมานั้น จะถูกส่ง ไปถึงมือลูกค้า ซึ่งในที่นี้พวกเราทุกคนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางด้านโลจิสติก อย่างน้อยๆพวกเราทุกคนคือลูกค้า แต่ในขณะเดียวกัน outbound logistics จะทำอย่างไร ถึงจะบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ดับเบิลยู เอ็ม เอส Warehouse Management System ที เอ็ม เอส Transportation Management System อันนี้ก็จะเป็นหลักๆที่เราต้องเติมเต็มศักยภาพลงไป เพราะหลักสูตรโลจิสติกและการจัดการดิจิทัลนั้น ดิจิทัลคือเครื่องมือ ที่จะเข้ามาช่วยทำให้ต้นทุนโลจิสติกลดลง ดังนั้นเวลาที่เรา จัดรายวิชาเพื่อที่จะเติมเต็ม skill เติมเต็มศักยภาพ ของนักศึกษาของเราเพื่อให้เข้าไปปฏิบัติงานจริงได้เนี่ยมันก็จะมีกลุ่มวิชาของ การออกแบบการจัดการคลังสินค้าด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เรื่องของซอฟต์แวร์จำลองทางโลจิสติกซึ่งซอฟต์แวร์จำลองทางโลจิสติกเนี่ยเราจะมี lab เป็น Smart Logistics Digital ซึ่งจะตอบโจทย์ที่ใกล้เคียงกับอุตสาหกรรมจริงนะครับหรือในเรื่องของ การบริหารเส้นทางขนส่งด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่หรือ ที เอ็ม เอส หรือเทคโนโลยีการขนส่งในงานโลจิสติกเบื้องต้น หรือวิชาที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนความต้องการวัตถุดิบด้วยโปรแกรมสำเร็จรูป หรือวิชาที่เกี่ยวข้องกับระบบการปฏิบัติการคลังสินค้าด้วยดิจิทัล หรือการลดต้นทุนของงานโลจิสติกส์ด้วยโปรแกรมสำเร็จรูป เนี่ยสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทางเราจะเติมเต็มให้กับนักศึกษาเพื่อที่จะนำไปปฏิบัติงานจริงได้ ในขณะเดียวกันตัวหลักสูตรเองเนี่ยมีความยืดหยุ่นพอสมควร เรามีการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ แล้วก็มีสหกิจศึกษา ซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่เกิดความร่วมมือระหว่างภาคเอกชน เกิดความร่วมมือระหว่างคณาจารย์ เกิดความร่วมมือระหว่างผู้สอน เกิดความร่วมมือระหว่างผู้เรียน ที่เราจะต้องทำงานร่วมกัน เพื่อพัฒนาศักยภาพพัฒนาโครงการที่ตอบโจทย์อุตสาหกรรมยุคใหม่ และในขณะเดียวกัน นักศึกษาที่จบจากเรา ไม่ได้หมายความว่าจะได้เป็นแค่บุคลากรในสายงานโลจิสติกส์เท่านั้น แต่สามารถมีโอกาสที่จะเป็นผู้ประกอบการทางด้านโลจิสติกส์ได้ จากการที่ผมได้พูดคุยกับเครือข่ายโลจิสติกส์ที่ทางเราได้มี connection ด้วย บางบริษัทตั้งมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ใช้ระยะเวลาไม่กี่ปี แต่ด้วยความสามารถทางด้านดิจิทัลทำให้บริษัทเจริญเติบโต ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลทางราชการ สสช หรือ ที ที บี ที่เขาทำ research ว่าบริษัททางด้านโลจิสติกส์ ณ ปัจจุบันมีอัตราการเติบโตประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เครือข่ายที่เราไปติดต่อด้วยนะครับ ที่ในเบื้องต้นที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ให้ความร่วมมือกับเรา ทั้งในเรื่องของเชิงวิชาการ ทั้งในเรื่องของอ่าการรับนักศึกษาของเราฝึกปฏิบัติงานรับปฏิบัติสหกิจศึกษา ที่มี เอ็ม โอ ยู ด้วยก็เช่นไทยไลออนแอร์ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีธุรกิจโลจิสติกส์ที่ชื่อว่า Lion Parcel นะครับ หรือในขณะเดียวกันก็จะมีกลุ่มของ M Intercorp Logistics นะครับ หรือ M Corp Global ดี เอ อี ซี Logistics Network นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทโลจิสติกส์ครบวงจรนะครับ ให้บริการทางด้านขนส่งทางทะเลทางอากาศ ขนส่งข้ามแดน ขนส่งสินค้าภายในประเทศ บริการคลังสินค้า รวมถึงทางด้านพิธีการทางด้านศุลกากรต่างๆนะครับ นี่คือสิ่งที่เราใช้ความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรม ใช้ เทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลมาเติมเต็มให้กับนักศึกษาของเรา แต่ในขณะเดียวกัน วันนี้ท่านมาด้วยมาจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เราก็จะมีการทดสอบสมรรถนะฝีมือแรงงานทางด้านโลจิสติกส์ให้กับนักศึกษาของเราทุกคน เพื่อที่ในวันหนึ่งข้างหน้า นักศึกษาที่จบจากเราไปแล้วเนี่ยไม่ได้การันตีจากผู้ประกอบการเท่านั้น แต่สามารถการันตีจากหน่วยงานที่ทดสอบสมรรถนะฝีมือแรงงานไปด้วย ในโอกาสนี้ ผมเชื่อว่าหลักสูตรโลจิสติกส์และดิจิทัลของเราของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ โดยดำริของท่านนายกสภา ท่านอธิการบดี ท่านบริหารทุกท่าน จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเสริมสร้างความเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศไทยเรา ขอบคุณครับ
ครับกราบขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรณินกิจกล้านะครับ ในโอกาสนี้สาขาวิชาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการจัดการโลจิสติกส์และดิจิทัลครับเรียนเชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่านนายกสภา ท่านอธิการบดี ท่านผู้บริหาร ท่านคณาจารย์ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมในนามของคณะบริหารธุรกิจและอุตสาหกรรมบริการ ซึ่งรับผิดชอบในหลักสูตรอนุปริญญา เทคโนโลยีและนวัตกรรมการจัดการโลจิสติกส์และดิจิทัล ขออนุญาตนำเสนอหลักสูตรแก่ทุกท่านนะครับ ถ้าทุกท่านพอที่จะทราบข่าวนะครับ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์และดิจิทัลจัดอยู่ในกลุ่มของ New S Curve ก็คือเป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายที่มีแนวโน้มที่จะเติบโตมากขึ้นในอนาคต เป็นอุตสาหกรรมที่เป็นที่คาดหวังของประเทศของเราในการที่จะนำพาเศรษฐกิจและสังคมของเราให้สามารถแข่งขันได้ในอนาคต แต่ในขณะเดียวกัน ก็จะมีข้อมูลจากสสช.ที่บอกว่าโลจิสติกของบ้านเราเนี่ยจะมีต้นทุนโลจิสติกประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ซึ่งค่อนข้างสูง แต่ในขณะเดียวกันอัตราการเติบโตของธุรกิจโลจิสติกเนี่ยปีหนึ่งประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเรายังมีช่องว่างในการที่จะพัฒนาในเรื่องของการลดต้นทุนโลจิสติก แต่ในขณะเดียวกัน อัตราของการทำงานเปิดกว้างมากขึ้น เพื่อให้ประเทศของเราเข้าไปสู่ศักยภาพของการแข่งขันได้ หลักสูตรของเราเป็นหลักสูตรโรงเรียนโรงงาน การที่เป็นหลักสูตรโรงเรียนโรงงานเนี่ยแทบจะพูดได้ว่า ศาสตร์ทางด้านโลจิสติกเกี่ยวข้องกับทุกอุตสาหกรรม ถ้าเราแบ่งกิจกรรมทางด้านโลจิสติกอย่างน้อยๆออกเป็น สาม ช่วง เพื่อความเข้าใจง่ายๆ ในการที่เราจะเติมเต็มศักยภาพให้กับนักศึกษาของเรา ช่วงแรกผมขออนุญาตพูดถึง inbound logistics inbound logistics นั่นหมายความว่าถ้าเราอยู่ในอุตสาหกรรมประเภทใดประเภทหนึ่งก็ตามแต่ เราจะผลิตสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ขึ้นมา เราจะต้องมีปัจจัยการผลิต